สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดลาบนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นชุดที่เคยนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆเมื่อสมัยก่อนแล้วครับทรงเดียวกันนะครับ ครับมีดลาบนะครับ หรือมีดอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ราคาสามร้อยบาทนะครับผม สามร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใช้ทำครัวตัดแต่งกิ่งต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยได้สบายนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ ความยาวของใบมีดโดยประมาณนะครับ เล่มนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันโดยประมาณจะอยู่ประมาณ ห้า ห้าจุดห้า มิลนะครับ อย่างเล่มนี้ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความกว้างก็ สองจุดสาม นะครับ สันก็ประมาณ ห้า มิล ห้าจุดห้า มิลนะครับ ครับก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทรงนี้ครับ หลักๆก็ใช้ลาบนะครับ ถึงได้ขึ้นชื่อว่ามีดลาบนะครับ เล่มนี้ก็ สิบจุดแปด นะครับ ราคา สามร้อย บาทนะครับผม เล่มนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความคมถือว่าคมใช้ได้อยู่นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังคิดว่าคมเนี่ยยังคมไม่สะใจก็ ไปรับเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับนะครับ ยังไงมีดที่เราซื้อไปนะครับ ถ้าราคาประมาณนี้เราก็ต้องไป ช่วย แต่งเติมอีกสักหน่อยนะครับ รับมีดนะครับ เรื่องการรับมีดก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เล่มนี้ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เล่มนี้ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ นี่แหละครับ เล่มละ สามร้อย บาทนะครับ ก็โอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สนใจยังไงก็ทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ